สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำไก่หนุ่ม สีดูนะครับ ซึ่งตัวนี้ ก็เป็น คอกเดียวกันกับ เจ้าทองเทาของเมื่อคลิปก่อนนะครับ ก็จะเป็น ลูกไก่นะครับที่อยู่ในคลิป 3-4 พี่น้องนะครับ ตัวนี้ ตอนเล็กๆนะครับเขาก็จะออกเป็น สีป่านะครับ ออกแดงๆ ซึ่งพอโตมาแล้วนะครับ ก็เห็นสีสันชัดเจนนะครับว่า ออกเป็นสีดูนะครับ เข้มๆนะครับ แต่ก็ ยังมีตรงสีตรงสร้อยนะครับที่ ออกเป็นสีส้มแก่นะครับไม่ออกเป็น ดูเท่าไหร่นักนะครับ แต่สีหลังเขาเนี่ยครับ เป็นสีดู ที่ค่อนข้างสีเข้มชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้ก็ออกทรงสวยเลยนะครับ เป็นทรงป่าเล็กๆนะครับตัวนี้ แล้วก็หางเนี่ยครับก็ ออกยาวคุมมา ดูได้ทรงสวยงามเลยนะครับ ที่โคนหางนะครับก็จะมี กระปุกปลอยขนสีขาว คุมอยู่ ได้สัดส่วนดีเลยนะครับ นี่ครับ หูก็เป็นหูขาวค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับตัวนี้ ทรงหงอนก็เริ่มได้ทรงสวยงามเลยนะครับ นี่ครับเป็นหงอนตรงสวยงามเลยนะครับ ครับ ข้างนี้ก็ ตุ้มหูก็เป็นตุ้มหูขาวใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับ ตัวเหนียงนะครับ ตุ้มเหนียงก็ ด้านหน้าก็ดูแป้นออกทั้งสองข้างเลยนะครับ ได้ส่วนกันทั้งสองข้างนะครับ จะงอยปากนะครับก็จะเป็นสีดำ ส่วนแข้ง เล็บแล้วก็เดือยนะครับก็เป็นสีดำทั้งหมดนะครับตัวนี้ ตัวนี้เขาก็เริ่มป้อตัวเมียแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะยังไม่ได้ยินเสียงขันของเจ้าตัวนี้เลยนะครับ บางทีก็ ด้วยอายุของเขานะครับ ก็จริงๆน่าจะเริ่มขันได้แล้วนะครับ ตัวนี้ บางทีก็น่าจะแอบไปขันอยู่ตามป่านะครับ ซึ่ง เรายังไม่ได้สังเกตเห็นอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปมาให้ดูนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็อายุ ประมาณ7เดือนแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็ได้ทรงสวยงามดีเลยนะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างจะได้สี ด้านหลังเนี่ยครับที่เป็นสีดูเข้มเนี่ย ตัวนี้ก็จะดูเป็นตัวที่มีสีเข้มที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ เข้มมายังถึง ปีกด้านบนเลยนะครับ